สวัสดีจ้า วันนี้เองก็จะมาคุยกันแบบภาษาบ้านๆเลยเนาะว่า เมีย เมียฝรั่งทำไมต้องทำงาน แล้วแฟนไม่เลี้ยงนี่ เอาจริงๆเด้อ เมียฝรั่งน่ะทำ บางคนเขาก็วาสนาดีเนาะ แฟนเขาก็เลี้ยง ไม่ให้ทำงาน แต่ว่าอย่างว่าแหละ ทุกคนมันมีคุณค่าในตัวเอง ถ้าใครทำงานก็ มัน ฝรั่งเขาก็ดูว่ามีคุณค่าน่ะ แต่จริงๆแล้ว คน คนไม่มีงานทำก็มีเยอะ ไอ้เอง ไอ้เองอะมี มีงานทำ เอ้ย เองอะยังไม่มีงานทำ เพราะว่าเองยังเรียนไม่จบ มาอยู่ยุโรปนี่ก็ มันต้องเรียนภาษาเขาก่อนเนาะ ไม่ใช่ว่ามาถึงจะมาหางานทำได้เลย เองก็ต้องเรียน เรียนจบแล้วถึงจะหางานทำ แล้วหางานทำปุ๊บ ไม่ใช่ว่าหาได้เลยเดะ ไม่ได้ว่าได้ทำเลยเดะ หางานแล้วก็ทำ ก็ถามว่าแฟนไม่เลี้ยงนี่ แฟนน่ะเลี้ยงอยู่ แต่ว่าเขาก็หาเช้ากินค่ำเนาะ เขาไม่ได้รวย เขาก็ ให้ ให้ซื้อให้กินอยากได้อะไรเขาก็หาให้นั่นแหละ ก็ใจดีอยู่ แต่ว่ามันก็ปกติเนาะ คนเบิ่งก็ บางคนเขารวยจริงเขาก็ไม่ได้ให้เมียเดะ แต่ว่าของเองก็ถือว่าดีอยู่ เขาก็ยังเลี้ยงลูกเลี้ยงเองอยู่ เองน่ะอยากหางานทำจริง แต่ว่าเองก็หางานทำไม่ได้จักที เพราะว่าเองยังเรียนไม่จบ แล้วงานก็นี่มันก็หายาก มันไม่ใช่หาง่ายๆคือบ้านเองเนาะ จริงๆแล้วน่ะ คนที่คิดว่า อั่น เพื่อนหรือลูกคนอื่นเขาได้ผัวฝรั่งเขาต้องรวยอย่างนั้นอย่างนี้ มีเงินหลาย อันนั้นน่ะคุณคิดผิดแล้ว เพราะว่าจริงๆแล้วน่ะ ฝรั่งเขาก็เป็นแค่ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนี่แหละ แต่แค่เวลาเขาไป holiday เมืองไทยอย่างเงี้ย มันเหมือนเขาได้ใช้เงินฟุ่มเฟือย เพราะว่าค่าเงินมันต่างกันเนาะ แล้วอีกอย่างกว่าเขาจะได้ไป holiday นี่เขาก็เก็บเงินเป็นปีเดะกว่าจะได้ไป holiday แต่บางคนมีหลายเขาก็ไปปีหนึ่งสองสามครั้ง อย่างคนหาเช้ากินค่ำนี่ก็ปีละครั้งก็หรูแล้วเนาะ มาพูด มาพูดถึงเรื่อง อั่น เป็นเมียฝรั่งทำไมต้องทำงาน ก็ต้องทำต้องเลี้ยงดูตัวเองเนาะ เพราะว่าสักวันหนึ่งถ้าสมมุติว่าเขาไม่อยู่อย่างเงี้ย เองจะได้เลี้ยงดูตัวเองได้ ไม่ใช่ว่าคอยแต่พึ่งเขา อะไรก็ทำไม่เป็นจักอย่าง พอแต่ถ้าเขาไม่อยู่จริงๆ เองจะไปพึ่งใคร ก็ต้องพึ่งตัวเอง ต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเองให้ได้ แล้วก็ ต้องรู้จักดูแลตัวเองน่ะเนาะ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ผัว อะไรก็ผัว อะไรอย่างงี้นะ จริง ๆ แล้วอันนี้เป็นการไลฟ์ ไลฟ์ ไลฟ์สด ครั้งแรก ไม่ใช่ครั้งแรกดอก ครั้งที่สอง เพราะว่าเคยลองไปแล้วแหละ เองก็พูดไม่เก่งเท่าไรดอก แต่ว่าเองอยากออกมาพูดเบิ่ง เพราะว่าเห็นหลายคนแล้วเขาแบบว่า เขาว่าเมียฝรั่งต้องรวยอย่างงั้นอย่างงี้ มีเงินหลายส่งให้พ่อแม่ ทำบ้านให้พ่อแม่ ได้เลี้ยงพ่อแม่ อันนั้นมันก็เป็นบางคนดอก บางคนเขามา บางทีเขาได้ทำงาน เขาไม่ เขา เขามีเงินเป็นของตัวเอง เขาไม่ต้องขอแฟนเนาะ เขาไม่ เขาก็ไม่ต้องเกรงใจน่ะ เขาก็ส่งให้พ่อให้แม่ได้ ให้พ่อแม่อยู่สุขสบาย อะไรอย่างงี้นะ แต่ว่าไอ้อย่างเองน่ะ มาเองก็เรียนจบไม่สูงเนาะ แล้วเองก็ต้องมาเรียนภาษาเขาอีก เองก็เรียนยังไม่จบ แล้วอีกอย่างหางานหาการกันนี่มันไม่ใช่ง่ายง่าย อันนี้เหมือนคนรอบข้าง คือประสบการณ์จากคนรอบข้าง เขาก็พูดต่อต่อกันมา เพราะว่ามาอยู่นี่ก็ไม่ใช่ว่ามาอยู่คนเดียวเดะ ญาติพี่น้องมาอยู่หลายคน แม่ก็มาอยู่ น้าก็มาอยู่ ยายก็มาอยู่นี่ แล้วงานน่ะไม่ใช่ว่าหาแล้วเลือก เลือกได้หลายเดะ ตัวเลือกมันไม่ได้หลายเดะสำหรับเองน่ะ เพราะว่า ถ้า ถ้าเองอยากจิทำงานอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่น เองอยากไปขายเครื่องสำอางงี้น่ะตามช็อป เองก็ต้องเรียนให้จบไอ้พื้นฐานของเขาก่อน แล้วก็ต้องไปเรียน เรียนขายเครื่องสำอางอีกต่างหากอีก แล้วเรียนนี่ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเรียนฟรีเดะ เองต้องเสียตังค์อีก เสียตังค์ไปเรียนจบคอร์ส ยัง ยังไม่รู้ดอกนะว่าจิได้งานไม่ได้งาน ก็ต้องเสียตังค์ไป ไปเรียนก่อน ไปหัดให้เป็นให้ได้ใบประกาศ ถ้าไม่มีใบประกาศรับรองก็ทำ ทำงานไม่ได้เดะกะนี่ แล้วอยากจิบอก อั่น พ่อแม่ที่มีลูกได้ผัวฝรั่ง หลายหลายคน อยากจิบอกว่า อย่าคิดว่าลูกเจ้าของน่ะมาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองแล้วลูกเจ้าของสบาย มัน มัน มันไม่ได้สบายอย่างที่พวกแกคิดเดะ มาอยู่นี่นี่มีแต่คนลำบากเดะ ไหนจิเรื่องอาหารการกิน วัฒนธรรม มันไม่เหมือนอยู่บ้านเองเดะ บ้านเองอยากกินอะไรก็กินได้ หากินได้ทุกอย่าง แต่มาอยู่นี่ โอ๊ย นานนานทีดอกจิได้ไปร้านไทยจักทีหนึ่ง จิได้ตุนของไทยไว้ ซื้อทีหนึ่งก็ โอ้ แกเอ๊ย หมดหลาย หลายพัน แล้วก็ไอ้ ฝากถึง อั่น พ่อแม่ที่แบบว่าหวังกับลูกน่ะ อันนั้นก็อยาก อยาก อยากจิให้ลูก อั่น ส่งเงินมาให้ทำบ้าน ทำนู่นทำนี่เหมือนคนอื่นเขา แกดูผัวลูกแกก่อนว่าเขาเป็นยังไง บางคนนั่นผัวนั่น ถึงขั้นทะเลาะกันจิเลิกกันก็มีเดะ กับเมียคนไทยน่ะ ญ้อนแต่ อั่น พ่อแม่นี่อยากได้ อยากได้เงินเขาน่ะแหม คิดว่าแต่เขารวย อยากได้เงินเขาให้เขาส่งมาเลี้ยงอะไรงี้นะ คือต้องดู ดูลูกเขยก่อน ดู อั่น ดูลูกเจ้าของด้าว่าเป็นยังไง บางทีลูกมาอยู่นี่เหมือนจิสุขสบาย เหมือนจิไม่ได้ทำอะไร เหมือนเขาเลี้ยง แต่จริงๆแล้วไม่ได้สุขสบายอย่างที่คิดนะแก ต้องเรียน ต้องหางานทำ คนได้งานทำก็สบายไป ก็มีเงินใช้เป็นของตัวเองไม่ต้องขอผัวเนาะ แต่ไอ้อย่างคนไม่มี ไม่มีไอ้ ไม่มีงานทำน่ะ มันก็ลำบาก เองก็ไม่รู้จะพูดยังไง บาง บาง บางคนพ่อแม่เขาไม่เคยมาอยู่ ณ จุดจุดนี้อะ พ่อแม่ก็จะไม่รู้ ก็จะคิดแต่ว่าลูกอยู่สุขสบาย แล้วทำไมลูกคือไม่เห็นส่งเงินมาให้อะไรอย่างงี้นะ อยากพูดให้ฟัง เพื่อจะได้เก็บไปคิดเด้ง สงสารลูกเนาะไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง อยากได้กำลังใจจากพ่อแม่ ไม่ใช่มาบั่นทอน บั่นทอนกำลังใจกัน มันยิ่งแต่หดหู่เข้าไปใหญ่เดะ แล้วก็ เออ ลืมบอกไป อัน อันนี้เป็นการ เป็นการไลฟ์สดที่แบบว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อ มีอะไรก็คอมเมนต์มาได้เด้อ มา มาบอก จะให้ปรับปรุงตรงไหน เปลี่ยนแปลงตรงไหน คอมเมนต์มาได้เลย ด่าได้เด้อ แต่ด่า แต่อย่าด่าแรง <laughs> ทำบาป <laughs> เดี๋ยวจะมีน้ำตาคลงน้ำตาคลอ นั่นเดะ เอาจริงๆ เอา ต่อ ต่อด้วยอัน สาระตรงที่ว่า อัน แล้วทำไมผัวไม่เลี้ยงนี่ บางคนน่ะ เขาวาสนาดี เขาได้ผัวรวย ผัวเขาเลี้ยง ผัวเขาให้ เขาก็อยู่สบายไป แต่บางคนได้ผัวทำมาหากิน หาเช้ากินค่ำ มันก็ ยังไงล่ะ เขาก็พอแต่เลี้ยงเมียเขาได้น่ะ เลี้ยงเมียเลี้ยงครอบครัวเขาได้ แต่ที่ให้ส่งไปให้แกเดือนหมื่นสองหมื่นสามหมื่น มันก็เป็นไปไม่ได้น่ะ เออ เขาก็หาเช้ากินค่ำเนาะ เขาก็ลำบากเพราะเขาแหละ ก็อยากให้พวกแกเข้าใจด้า ที่ได้รู้ว่า อัน มีผัวฝรั่งมันไม่ได้รวยทุกคน บางคนเขารวยจริงฝรั่งน่ะ แต่เขาไม่ให้เมียก็มี ไล่เมียไปทำงาน บางคนก็ โอ้ ทำงานงอกๆๆ เลี้ยงผัวดา เลี้ยงเจ้าของดา ก็ไม่มีปัญญาส่งไปทางบ้านทีนี้ อยากให้พวกแกมาฟังคลิปนี้จะได้เข้าใจว่า อัน คนมีผัวฝรั่งไม่ได้สบายอย่างที่แกคิดเด้อ นี่ถ้ามีอะไรติชมก็คอมเมนต์มาได้เด้อ ไปก่อนเด้อ แค่นี้แหละ <laughs> สวัสดีจ้า